ข้าก็ว่าแล้วเป่าเป่าไม่ใช่เด็กธรรมดา
ครับพี่น้องกินข้าวครับ
แต่ถึงขั้นเรียกว่า
มาใช่ครับ
เอาทั้งอีพอ
ที่ข้ารับเลี้ยงเป่า
พอพอ
เอาไปกินน้ำเพิ่น
นี่คือเจอของดีใช่ไหม เป่าเก่งมาก
อืม
แต่เป่ามีพรสวรรค์พิเศษ
เอาพอต้องพี่
มาละเอาไว้เออมามาละ
ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด รู้ไหม ถ้ารู้ไปถึงหูคนไม่หวังดี
อืม
คงต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแน่
ดอกมันแทบด้วยนะ
เท่าเต่าสวรรค์
ดอกก็กินด้วย
คงไม่ปล่อยให้รั่วไหลหรอก แต่ไม่อยากให้ท่านแม่กลัว
งั้นมันมานั่งถือแม่มันใกล้
ข้าจะตอบตกลงท่านแม่
อืมนะ
พี่
ไปอยู่
มันบ่ใกล้หรอกพี่พี่
ไม่อยู่
เห็นมันยับไปไหมก็มานั่งนี่ เออ มันบัง พี่ มันบ่ไก่กว่ากัน
ผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิง พวกเจ้าจะตั้งศาลทำไม
กิน
หรือว่าท่านโห
ม่วนด้วยนะ
ผักผักผักนี่จะผักอู้
ใช่
นี่ของมากมัน
พี่น้อง
พวกเจ้ากล้าดียังไง
แต่ว่ามันลูก
อืมไอ้หันยังไงนั่น
ท่านโหเสียแล้ว
มันไก่ก็ก่อน
ยังกล้าปิดบังอีก รีบไปประกาศ
เอาอีก
มันยังอยู่
ให้รู้ทั่วกัน
เออ
พ่อ
ให้ทุกคนมาส่งท่านโหเป็นครั้งสุดท้าย
เอาไปเอาตัว อืม เอาไปทางนี้ขวนเอาไปตักกินผู้เดียวเอา
ปนบ่เผ็ดปนมึง
ท่านโหติ้งหยวนถูกฟ้าผ่าตายแล้ว
ไว้หน่อยเออ นี่
ตายแล้ว
ครับ ครับแซ่บพี่น้อง
ท่านโหติ้งหยวนถูก
ครับ ถ่ายคลิปอยู่มันได้ยินเสียงสอบ
พูดออกเมื่อไหร่
นี่จะเสียงมาเลย
อืม
พี่น้องครับ ผักปังครับ ผักปัง จะผัก อืม ผักกันเนี่ย ผักอือ
แม่มึงมักเผ็ดบ่ล่ะ เผ็ดบ่ล่ะ
อืม
อืมผงชูรส เข้าไป
ต้องพอที่มันมันอยู่
นะมานะ
อืม นี่ละ แม่ ผมไม่ได้ใส่
หอม
อืม ใบเดียวก็เป็นยาเลย ขอกินไหล
ครับพี่น้อง
ผัดหมูบาน ลาบ
ลาบ
ผัดหมูผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
บูดบ่
อืม
อืมเขาเรียกบางเรื่องเนาะ ผัดก็บ่ได้นั่นเนาะ มันจะหมูล้วนๆ มันคือตรงข้างนะ
อืม อ๋อปลาทูก็แซ่บอยู่เว้ย สามเสียสามไม่เปิด
ไปซื้อบักแตงไหม ขนาดอยู่ตลาดนั้นหน่วยละห้าบาทโอ้ย
ไป
ครับมันอยู่อืม
เดินทาง โอ้ ถุงข้าวอย่างทราบอ่ะ
แตงนี่ไหม
นะ
ที่อยู่หมอง ตลาดนั่นเนาะ หมองเขากองไว้นั่น
เจ้าว่าจะซีหน่วย
ขอข้าวเปลือก ข้าวบาท
ว่ามันสูงหน่วยใหญ่หวะ
อืม
หน่วยงาม
ข้าวบาท
แมงวันน่ะ
ข้าวบาทมันน้อยบ่ใหญ่
ครับ
กินรุ่มข้าวพุ่นเนาะ เมื่อขวด
เต็มขวดก็ได้นั่นล่ะ
เมื่อขวด
แตงขวดแม่นอยู่
ขวดก็ดีเนี่ย
เอาเขาพี่น้องครับ คลิปนี้ออกไปแค่นี้ครับ เป็นคลิปใหม่นะครับนะ
อืมใส่หมดใส่
กดไลค์กด คอมเมนต์เด้อพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจ